บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดที่ 8 ออกมาแล้วค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรงวดที่ 8 นะคะ ช่วงระยะเวลาในการแจ้งเกี่ยวค่ะ แล้วก็การรับเงินสูงสุดในครั้งนี้ ข้าวหอมมะลิแล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวยังคงรับเงินส่วนต่างสูงสุดเหมือนเดิมค่ะ และวันนี้บอกเล่าข่าวดีจะพาคุณผู้ชม ไปติดตามวันแจ้งเก็บเกี่ยวตั้งแต่งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 8 เลยนะคะ ที่จะมีการจ่ายเงินตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 14 ธันวาคม 2564 นี้ค่ะ พร้อมกับแผนการจ่ายของทางธนาคารธกส.ซึ่งออกมาประกาศชัดเจนว่า ตารางการจ่ายเงินเริ่มจ่ายวันที่ 9 ถึงวันที่ 14 ธันวาคม 2564 เป็นแผนเดียวทั่วประเทศนะคะ น่าจะมีการโอนพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ เดี๋ยววันนี้ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในบอกเล่าข่าวดี หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศเลยสำหรับเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ ได้มีการเคาะประกาศราคากินกลางอ้างอิงในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวงวดที่ 8 ค่ะ ซึ่งเกษตรกรความชื้นชนิดข้าวเปลือกต่างๆ ไม่เกิน 15% นะคะ แล้วก็สำหรับเกษตรกรที่ระบุวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยวในช่วงระหว่างวันที่ 26 พฤศจิกายน ถึง 2 ธันวาคม 2564 ค่ะในส่วนของการรับเงินส่วนต่างประจำงวดที่ 8 นะคะคุณผู้ชม ข้าวเปลือกหอมมะลิแล้วก็ข้าวเปลือกเจ้ายังคงรับเงินส่วนต่างสูงสุดเหมือนเดิมค่ะ ในส่วนของข้าวเปลือกหอมมะลินะคะ เงินส่วนต่างประจำงวดอยู่ที่ 3,871.59 บาท สตางค์ค่ะตามมาด้วยข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะคะ เงินส่วนต่างประจำงวดอยู่ที่ 3,134.58 บาท สตางค์ค่ะ แล้วก็ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีค่ะ อยู่ที่ส่วนต่าง 1,191 บาทค่ะ ข้าวเปลือกเจ้านะคะ อยู่ที่ส่วนต่าง 1,954.56 บาท สตางค์ค่ะ ตามมาด้วยข้าวเปลือกเหนียวค่ะ อยู่ที่ส่วนต่าง 3,615.98 บาท สตางค์ค่ะ ส่วนการจ่ายเงินคาดว่าธกส.น่าจะเริ่มจ่ายไม่เกินวันที่ 13 ธันวาคม 2564 นี้ค่ะ ในส่วนของแผนการจ่ายเงินตามแผนการจ่ายของธกส.นะคะ ที่มีการประกาศราคากินกลางอ้างอิงออกมาล่าสุดสำหรับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 8 ค่ะคุณผู้ชมจะเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคมนะคะ ถึงวันที่ 14 ธันวาคม 2564 เรามาดูในส่วนของงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 7 ค่ะว่าเกษตรกรที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินเป็นเกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยวช่วงระหว่างวันที่เท่าไหร่ค่ะงวดที่ 1 ก็คือเก็บเกี่ยวก่อน 15 ตุลาคม 2564 งวดที่ 2 ก็คือเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 15 ตุลาคมถึง 21 ตุลาคม 2564 งวดที่ 3 เก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมนะคะ ถึง 28 ตุลาคม 2564 ค่ะ งวดที่ 4 ก็คือเก็บเกี่ยวช่วงระหว่างวันที่ 29 ตุลาคมถึง 4 พฤศจิกายน 2564 ค่ะส่วนเกษตรกรในงวดที่ 5 นะคะ ก็คือแจ้งเก็บเกี่ยวช่วงระหว่างวันที่ 5 ถึง 11 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ งวดที่ 6 ก็คือ 12 ถึง 18 พฤศจิกายน 2564 งวดที่ 7 นะคะก็คือ 19 ถึง 28 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ และตามมาด้วยแผนการจ่ายล่าสุดของทางธนาคารธกส BAAC Thailand นะคะคุณผู้ชม ซึ่งวันที่ 7 ธันวาคมธกสตรวจสอบข้อมูลเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ ก็คือทะเบียนเกษตรกรที่ขึ้นไว้นั่นแหละค่ะ แล้วก็วันที่ 8 ก็คือเตรียมความพร้อมในการโอนเงิน คือตอนนี้ทะเบียนเกษตรกรรายชื่อมาแล้วนะคะ วันที่ 8 แล้ววันที่ 9 ถึงวันที่ 14 โอนตุ้มเดียวค่ะ พร้อมกันทั่วประเทศค่ะ เข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวเลยสำหรับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 8 ส่วนค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทตอนนี้มติเห็นชอบนะคะ แล้วก็ผ่านโครงการมาเรียบร้อยแล้วด้วยงบประมาณกว่า 50,000 ล้านบาทนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวเตรียมรับเงินเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนวันเวลาแจ้งอีกทีหนึ่งค่ะคุณผู้ชมนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมในบอกเล่าข่าวดี หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ